อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง kongkuan Aurora เช่นเดิม
เอ้ยอุ้ยเธอตดเป็นไฟด้วยเหรอ
เอากระโดดสิ ไม่ใช่เขาเขาเออเขาคอวอ
โอ้โห ดูชุดเธอก่อน วันนี้เรามา
เราจะมาเล่นคนรวย วี เอส คนจนนะคะคน
โนวันนี้วันฮาโลวีน มีรวยมีจนด้วยเหรอ
ใช่ ก็ฉันก็แต่งรถฮาโลวีนมาแล้วด้วยนะ นี่นี่นี่ดูดูดูเห็นไหม
พาฉันไปผจญภัยวันฮาโลวีนหน่อย
นี่แล้วฉัน
โอ้ยสยองสุด
ฉันได้มาห้าเออฉัน
ๆอ้าวหายไปไหนล่ะ
อ่ะ อีกคันนะ อีกคันเดี๋ยวรอสักครู่ อีกคัน
ว้าวชอบ เอาเอาเอา
เอ้า
เอา
เอ้า
ฮาโลวีนไอ้ผีปีศาจเยอะจัดวันนี้
ตอบ ไม่ใช่อันนั้นเป็นโถส้วมเนี่ย ที วีแมนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรถอีกคัน
อืม โว้สุดยอด
รถอีกคัน
เอารถคันนี้ คันนี้ไม่เอาอ่ะ คันนี้ไม่หยอง ชอบแบบหยองหยอง
หรืออีกคันนึงนะ ฉันจะโชว์ให้ทุกคนดูก่อน นี่
ว้าว
เอาคันไหน
เอาคันฟักทอง
ฟักทอง
ว้าว ไปด้วย
เอานั่งสิ นั่งยังไง
นั่งแล้ว
โอเค
วันนี้เราจะไปไหนดีอุ้ยเขาทะรวยมากเลยอะรถนี้มันเจ๋ง รวยแบบแจกเงินไปด้วยเลย
Oh my god.
ใช่ เพราะฉันใช้ ไอ ดี ไอ ดี หาตังเงินนะ
สุดยอด เราจะไปที่ไหนกันคะ วันนี้เราจะไปผจญภัยที่ไหนกันคะเพื่อนคนรวย
เราจะไป เราจะไปล่าท้าผีกันนะคะ
โอเค คืนฮาโลวีนวันนี้จะต้องหย่องแน่นอน หย่อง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 
อย่ามาจับหนูนะหยองหยอง
เอา
ก็หยอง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 ไง
คน คนละเลี่ยงแล้วคนละเลี่ยง
โอเคเราจะมาส่วนใหญ่เรื่องที่มันจะแบบน่ากลัวมากที่สุดคือเรื่องนี้
ที่นี่ที่ไหน
เดี๋ยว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 
โอ้โห มีถอยเข้าซองด้วย โอ้โห ขับรถอย่างจ้าบ
Oh my gosh
หืม เฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนค่ะว้ายอย่ามาจับเออ
เออ
เออไปทางไหนดี
เออ
เออไปทางนี้นะ ฉันดูก่อนมีใครเข้ามาตามฉันด้วย
โอ้โหรถแบบ อืม
โอ้ยอย่ามัวแต่ชมรถฉัน
อือหือ สุดอะ จ้าบสุดในซอยอะ
ไม่ก็มีคนจ้าบนะจะเป็นโรคโครงกระดูกอ่ะ
เหรอ
อืมเอาไหมล่ะ
ที่นี่เหรอ เราจะมาล่าท้าผีที่แรกกันที่โรงพยาบาล
อืม
ว้าว
เดี๋ยวเราจะต้องปิดไฟเขาบอกว่าตอนกลางคืนปิดไฟอ่ะมันจะเหมือนแบบจะได้ยินเสียง
เข้าตรงไหนล่ะ ไหนล่ะประตู
โอ้ยตรงนี้เฮ้ย หืมพวกเราท่าเดินแบบชิลมากเลยอ่ะดูท่ายืนแบบโอ้ย
เฮ้ย
ปิดให้แล้วมา
ฉันอยู่ที่หน้าห้องเอ็กซเรย์อะ
ไม่ไม่ไม่มาครั้งนี้เราจะมีทีละอย่างเอาไฟฉาย
เธออยู่ไหนอะ
อุ้ย น่ากลัว
ตอนนี้เราปิดประตูไว้แล้ว
ใช่เราจะห้ามใครเข้ามาเพราะว่าเราล่าท้าผีไง
ที่นี่มีผีเหรอ เรามาที่นี่ก่อนเพราะที่นี่มีผีใช่ปะ
อืมนั้นเราอ่ะจะต้อง
เธออุ้มฉันได้ไหม ฉันวิ่งไม่ทันเธอนะ
วันนั้นเธออ่ะฉันมีบันไดอยู่เดี๋ยวฉันให้เธอ เดี๋ยวบันได
ขี่คอไปไม่ได้เหรอ กลัวผี ขอขี่หน่อย ขอขี่คอ
ไม่ ไม่ให้ขี่
อุ้ย
เนี่ย เนี่ยเห็นบันไดปะ
แล้วจะขึ้นไปไหน
เราจะมีความลับ
เฮ้ย
รอฉันก่อน
ที่นี่ที่ไหนอะแล้วดูแบบคราบเลือดหรืออะไร
ไหน
เฮ้ย ดูสิ
อันนั้นเป็นเออ
คราบอะไรอะสนิมเหรอ
เออ
<laughs> เหมือนเลือดจัด
ไม่เหมือนมันเป็น
ที่นี่ที่ไหนอะ
มันคือที่ทดลอง
ห้องอะไรอะ
เธอลองมาตรงแถวเธอลองหานะมาตรงนี้มาตรงนี้
ฉันกลัวผี
แล้วก็มาตรงนี้ไม่ใช่
อะไรอะ
เขาโดนฆ่า ตอนนี้เขาโดนทดลองเขาโดนทดลอง
นี่หรอ เขาจะลุกขึ้นมาจะเอ๋เราไหมอะ
ไม่
นี่คือคนใช่ไหมสาบาน
อืม เธอดูฉันนะเธอวิ่งมาหาฉันก่อน
เฮ้ยอยู่ไหนอะ อะไรอะ
วิ่งมาหาฉันฉันมีพลังพิเศษให้เธอดู
อะไรอะ
เห็นไหมมันเป็นไฟไหม
เฮ้ย มันคืออะไรอะเธอจุดไฟเผาเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้จุดแต่ฉันใช้พลัง มา
ได้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
เห็นปืนไหมเห็นปืนไหมเหมือนเมีย
ของใครอะ
ไม่รู้
เอา เอาได้ไหม
เอาได้กดอะกดตรงปืนอะ
เฮ้ย มีกระสุนเหลือด้วย โอเค เราต้องใช้ปืน เดี๋ยวเจอผียิงเลย
เออ
ไปไหนต่อ เฮ้ย ตอนนี้สว่างแล้วอะ
เออใช่
โอเค เราไปจากที่นี่เถอะ
โอเคมาที่ต่อไปมา
สรุปแล้วเราเจออะไร เจอห้องลับ มันเป็นโรงพยาบาลร้าง
ใช่แล้ว มันอาจจะเป็นโรงพยาบาลเรา
อ่าแล้วออกไหนล่ะ บ้าจริง
โอ้ยอย่างนี้เธอมามามาอย่างนี้
<laughs> เฮ้ย รถไฟไหม้
ไม่ใช่
<laughs> เอาเหรอไปได้อยู่ใช่ไหม
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอ้า ทำไมไม่ให้ฉันไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเข้ารถฉัน
<laughs>
ฉันไม่เอาด้วย ฉันจะยิงเธอนะ
<laughs>
โอ้ยปวดหัวจริงๆฉันจะเอารถแคทรีน
อึ๊บ โอเค โอเค
นะ
โอ้ย กว่าจะนั่งได้ นี่สว่างแล้วนั้นจะมีที่ไหนน่ากลัว
แต่มันก็น่ากลัวเพราะว่าแบบมันมีไข่ขาว
มันมีไข่ขาว โอ้ย
อันนี้ เนี่ย ตรงมาตรงมาตามฉัน
เออ
เห็นไฟฉันไหม
เห็นอยู่แต่ว่าวิ่งไม่เก่งอ่ะ โปรยเงินอยู่นั่นแหละ
โอ้ยก็มันเป็น ไอ ดี ของฉันอะ
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย
อ่ะเข้ามาก่อนนะ ที่
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เธอดูฉันนะ มาตามฉันมา
ไปไหนอีกอะ
ตามฉันมากัน ที่เนี่ยมันคือที่ของแฮกเกอร์ ของโจรนะที่นี่มันคือของโจรน่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยทรัพย์สมบัติ
อ่ะเธอดูฉันนะ ฉันจะกดไปที่ตรงไฟ
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย ห้องลับอะไร อ้ายไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวฉันเปิดให้ อ่ะเข้ามาเร็ว
เอา
เข้ามา
เออ
มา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 เนี่ยมันคือที่ของแฮกเกอร์
วู้
ของโจรนั่นแหละ
นี่มันฐานลับของโจรเหรอ
ใช่เธอ
แล้วนี่ตู้อะไรอ่ะ เปิดได้ปะ
ไม่มันเปิดไม่ได้มันคือลำโพงเพลงเขา เย่เนี่ยอันนี้จะเป็นพวกฐานทัพของเขาเลยดูเห็นปืนกับระเบิดไหม
โอ้
เธอลองดูนะพอนั่งตรงเนี้ยปุ๊บมันอะจะเป็นกล้องตรวจใช่ไหมเธอลองมานั่งเธอลองมานั่ง
อุ้ยน่ากลัว
เห็นไหม
เอ้ย
เธอกระโดดเธอกระโดด
เอ้ย
ว่า เห็นไหม
เออสุดยอดเลยอ่ะ แล้วเขาจะไม่มาเจอเราเหรอ
ไม่ ถ้าเกิด
ว้า
ใครจะไปรู้อ่ะเขาจะไปรู้ได้ไงเพราะฉันรู้คนเดียวเพราะฉันดูมาจาก <laughs> ฉันอ้ายเดี๋ยวฉันกดให้
เออ
มามามา มาตามฉันมาที่ต่อไปที่หลอนมากที่สุดเลยบ้านฉันฉันมีบ้านนะ Come on come on
ไป ไปทั่วเลย
come on
เออ
เดี๋ยวฉันอาจจะหาบ้านล้างให้ฉันก็มีบ้านล้าง
ที่นี่ที่ไหนอีกอะว้าย เกือบหนีบจมูกฉันฉันเพิ่งทำมานะ
หน้าเธอสวยมากเลยแต่น้ำลายเธอเปื้อนนะ <laughs> ไม่ ต่อเล่น ฉันอยู่นี่
โอ๊ย
ฉันอยู่นี่
ไปด้วย ไอ้
เดี๋ยวฉันเอารถกระดูกนะเดี๋ยวฉันเอารถ
โอ๊ย
กระดูกโอเคฉันขอเปลี่ยนฉันซ่อมรถมาใหม่ฉันทำรถมาใหม่แบบใหม่ๆสับๆ
โอ้โหเออรถนี้สยองดี
มาว้า
ว้าย ฉันนั่งไม่ได้ โอเค เออได้ไปด้วยสักที โอ้โห แมงมุมตัวนี้มันจะกัดฉันไหม
มีการ์ดมันคือที่นั่ง ฉันจะจองบ้านหลังนี้เดี๋ยวก็มาก่อนฉันมีที่ลับของแฮกเกอร์
อุ้ยบ้านธีมฮาโลวีนสุด
ไม่ได้ธีมฮาโลวีน
แต่ว่าการสร้างบ้านเธอมีกล่องเยอะแยะเหมือนโรงงานเลยอะ
ไม่ใช่อ่ะเธอดูนะ เธอมานี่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 
จัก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 ยี่ใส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 
เห็นไหมฉันกดไปที่ไม้ถูพื้น
อืม
แล้วมันออกมาได้ เนี่ย ตามมา
อุ้ย มีอะไรในนี้อะ
ตามมา มันคือที่ลับของแฮกเกอร์แต่ฉันไม่ได้มา
ตกลงเธอเป็นแฮกเกอร์เหรอไหนว่าบ้านเธอ
บ้านฉันแต่ฉันมาพามาดูที่ฐานลับแฮกเกอร์มา
ทำไมฉันลงไปไม่ได้
ได้แล้วมา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเธอมานี่เห็นไหมมันเป็นรูปแฮกเกอร์มันเป็นรูปโจร
อ๋อนี่ตกลงบ้านเธอหรือว่าบ้านโจรอะ
ไม่ก็มันมีฐานทัพเดี๋ยวฉันขอเปิดตู้เซฟไปก่อนขี้เกียจโดน เป้าหมายฉันจะโกรธเพราะว่าพอฉันเห็นคนปล้น นี่เห็นไหม ฐานทัพโจร
แล้วอาวุธคือเยอะจัด
มีระเบิดด้วยโอ้มีระเบิดได้ไหมด้วย
นี่บ้านเธอจริงเหรอ
ใช่
ตกลงเธอเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
คนดีแต่เขาอ่ะมันมีบ้านอย่างนี้แหละ
อืม
มาที่ต่อไป
โอ้ย
นั่งกับแมงมุมเนี่ยน่ารักมันคือหุ่นเธอมันคือหุ่น
แล้วดูสภาพ เออ
อะไร
อะไรอ่ะ
ต่อไปที่ต่อไปจะเป็นหลุมศพ
มีเพื่อนเป็นคนรวยนี่เขาเอาแต่ใจด้วยนะทุกคน
มา นี่เธอเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมร่องขาวๆอ่ะเธอลองลงไป
ไม่เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ลงก็ลงมาสิ
ว่ะ อะไร ว้าย
ไม่ได้
เธอพาฉันลงไปทำไม
ก็ฉันให้ดูความรักผีสิงและโจร
โจรบ้าอะไรนี่มันหลุมศพลงไปก็เจอศพ ไปเถอะ
มากันด้วยมา มาที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือโรงเรียนแห่งความรัก
อ้าวรถหาย
อ่ะดูนะเอ้า
ปวดหัวจริงๆ ปวดหัวกับเธอจริงๆ
รถหมาป่า เดียวดายหมาป่าเดียวดาย
โอ้ยมาป่าเดียวดายนั่งได้คนเดียวด้วย
โอ้ยนั่งได้อีก
เหรออ่ะเออเอา
รถหมาป่าเดียวดายจ้ะ
อ่ามาป่าเดียวดาย
เธอจะให้ฉันวางเป็นรถหมาป่า
โรงเรียนเหรอ อยู่ไหน เอา เอา ฉันนี่แหละเดียวดายกว่าหมาป่าก็ฉันนี่แหละ
หมาป่าเดียวดายเอ้า ต้องมีแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย มาเร็วเธอมาแล้วห้องน้ำบ่อย
ห้องน้ำบอย ห้องน้ำบอย อยู่ไหนห้องน้ำบอย เห็นแต่ห้องเรียนน่ะ
ก็ขึ้นมาข้างบนสิ
<coughs> อ๋อ
ขึ้นมาข้างบนสิ แล้วก็เขียนว่าบอยนะเนี่ย
บอย บอย อะไรอ่ะ เธอทำอะไรอ่ะ
ก็ดูสิฉันเห็นได้ยินเสียงซอมบี้
ว้า
มันเป็นเพลง
เอ้ย
ใครเปิดเพลงไว้ด้วยเนี่ยฟังนะ
แล้วในห้องน้ำทำไมมันมีตัวนี้ด้วยอ่ะ
ซอมบี้ ซอมบี้มันคือแวมไพร์ ซอมบี้
แล้วใครเปิดเพลง
ซอมบี้
แล้วใครเปิดเพลงเหรอ ฮะ
ซอมบี้
มันไม่น่ากลัวตรงเพลงนี่แหละ
Oh my god.
เออ มันแบบมันมีซอมบี้ซอมบี้มันก็เลยแบบเอ๊ะ นี่มันนี่มันผีตลกหรือเปล่า
ซอมบี้
เออ ซิงอีซิงอี
ไม่ได้ ซอมบี้
มาเก็ตตุยมาเก็ตตุย
ซอมบี้
เอ้ย
ซอมบี้
เอ้ย
อ้าว ใครเปิดเพลงปิดเพลงก่อนโอเค
เออ เลอะเทอะ
มามามา
ฉันฉันไม่กลัวแกแล้วพอแกร้องเพลงซอมบี้ซอมบี้
เธอลองร้องเพลงตามฉันนะ
อืม
เพลงนี้มันอาจจะตลกสำหรับทุกคนนะคะทุกคน
ร้องทำไมก่อน
ก็ลองเพื่อเจอผีไง
อ๋ออ๋อ
three two one go อาซุบาริกิ อาซุบาริกิ
เออ
อาซุบาริกิ
เออ
ไอ้มันมี
เฮ้ย ว้า พออาซาบาดากิแล้วตัวนี้ก็มาเหรอ
แล้วมันจะได้ยินเสียงเพลงนะเบาๆ
ไม่สบายกีเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะฟังมันจะเสียงเบามาก
ไปเถอะโอ๊ยฉันเหนื่อยกับผีโรงเรียนนี้เหลือเกิน
โรงเรียนนี้มันคือ
โรงเรียนตลกหรือเปล่าเนี่ย
ส่วน ก็ใช่นะสิ
อุ้ยกินไอศครีมดีกว่า ไม่ไปกาแฟแล้ว
เดี๋ยว
มาสิ
เอออะทำไมได้ยินเสียงเธอได้ยินเสียงเพลงไหม
อะไรอ่ะ อะไรอีกอ่ะ ฉันว่าเรากินกันเถอะ
ได้ยินเสียงเพลงไหมฟังก่อน อ้าว ตอนเป็นแฟนมาเนอะหล่อเล่นฉันแกล้งเธอ
โอ้ยกินเถอะ
สุดท้ายก็จะได้ยินเสียงจริงๆแล้วนะ
ฉันได้ยินแต่เสียงตัวเองกินไอศครีม
เธอเงียบๆดิ คนรวยแล้วไม่มีมารยาทเลยอ่ะ อ่ะฟังเสียงสมมติว่าเราก็ได้ยินเสียง
เสียงอะไรอ่ะ ในห้องนั้นเปล่าไปดูชิ เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ยหัวมุดผนังละโอ้ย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 
ช่วยด้วย
เออจะอยู่ไหนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่าฮะ
subscribe
อ้าว
อ่ะให้เป็นกำลังใจ
อ่า
ของพวกเราด้วยนะคะนั้นขอร้องเพลงให้ฟังก่อน มาสามสองหนึ่งซิงกี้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 
เออ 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 โอเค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 
มาทุกคนบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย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 
บุย